อันนี้คือเครื่องสับกระเทียมหัวหอมในราคาไม่ถึง 100 บาทนะครับ หลักการก็คือว่ากดลงแล้วมันก็จะมีเหล็กแบบนี้เป็นใบมีดนะครับออกมาสับ นะครับ แล้วก็ มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะ ราคาไม่ถึง100 บาทมีหลายสีนะครับ ผมซื้อสีขาวมา ลองแกะข้างในดูกัน เดี๋ยวนะอันนี้นะครับก็บอกขนาดนะกว้าง 8 ยาว 21 โอเคแกะข้างในมาก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรห่อหุ้มทั้งสิ้นนะครับ มาเป็นด้ามอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเป็นใบมีดนะครับ แล้วก็ เป็น ที่กันนะ เนี่ยใสๆเนี่ยแล้วก็ที่เพิ่มความสวยงามของใบมีด ใส่แล้วประกอบก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แหละครับ แล้วก็อันนู้นก็เป็นเหมือนเป็นฝาด้วยเป็นถาดรองด้วยจริงๆเราเอาครอบแล้วก็หั่นลงไปบนเขียงเลยก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีตรงนี้แหละแต่นี้ก็คือช่วยกันเปื้อนไง เรามาใช้ก็เอากระเทียมมาวางอย่างนี้ นะครับ หรือจริงๆแล้วก็จะ ครอบลงไปนะ หงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้ง่ายกว่าด้วยนะครับแล้วก็ใส่ ลงไป แล้วก็ปิด แล้วก็กดนะครับถ้ากดช้าๆเนี่ยมันดูแล้วเหมือนจะใช้งานไม่ได้นะเราต้องแบบ ย้ำเร็วๆอ่ะนะครับ ทำแบบนี้เนี่ยมันดูดิมันไม่ค่อยเห็นพระ มันดูช้าไว้นะ จริงๆแล้วก็คือวางแล้วก็กดปับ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 จะเร็วกว่าเนี่ยแบบนี้นะครับนี่ มันก็สับได้ละเอียดนะแล้วก็ไม่เลอะเทอะออกมาด้วย นี่ก็ได้แบบนี้ออกมานะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจย้ายได้อีกนะครับก็ได้อีกนะครับพร้อมนี่แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ